อีกสี่เดือนเจอกันนะคะคุณพ่อ
ก้อย รัชวิน เทียบภาพลูกในครรภ์กับว่าที่คุณพ่อ ตูน บอดี้สแลม ลั่นสำเนาถูกต้องเป๊ะ หลังจากที่ว่าที่คุณแม่ก้อย รัชวินได้เผยภาพอัลตราซาวด์อวดความน่ารักของลูกชายคนแรก ที่ตอนนี้อายุครรภ์อยู่ที่ ห้า เดือนแล้ว พร้อมเผยคำใบ้ชื่อลูกอยู่ในเนื้อเพลงบอดี้สแลม จนแฟนๆแห่ทายกันเพียบตามที่เสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดก้อยก็ได้โพสต์ภาพที่แฟนคลับนำภาพอัลตราซาวด์ลูกในครรภ์กับว่าที่คุณพ่อตูน บอดี้สแลมมาเปรียบเทียบกัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่าสำเนาถูกต้องเป๊ะ เหมือนอยากเห็นคนไทยบินได้ ท่ากำไมค์พ่อขอบคุณที่ส่งภาพมาให้นะคะ มันใช่ ฮ่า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  แกงพ่อเบอร์หนึ่ง งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามายืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเป๊ะจริงๆ นอกจากนี้ก็ยังอัปเดตเรื่องที่แฟนๆแห่กันทายชื่อ หลังจากที่ได้ใบ้ไปด้วยว่าทำเป็นเล่นไป โพสต์เมื่อวานมีคนทายชื่อเบบีถูกด้วยนะเออ เก่งจุง ส่วนจะเป็นชื่ออะไรนั้น ก็คงต้องรอให้คุณพ่อกับคุณแม่ออกมาเฉลยให้ฟังอีกทีนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ